สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้า Yamaha Xmax สามร้อย Techmax สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ ก็ได้ฤกษ์เปิดตัวกันสักทีนะครับ กับ New Yamaha Xmax สามร้อย Techmax สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่คราวนี้เปิดตัวมาจากทางฟากฝั่งของยุโรปนะครับ ซึ่งก็จะมีการปรับปรุงมาหลายขนาดด้วยกัน แต่ดูเหมือนว่าการปรับปรุงในครั้งนี้ครับอาจจะยังไม่ถูกจริต biker ชาวไทยสายซิ่งสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในส่วนของขุมพลังนะครับไม่ได้มีการขยายความจุเพิ่มขึ้นมาเพื่อต่อกรกับคู่แข่งเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีส่วนที่ดีนะครับก็คือหน้าตาและสไตล์พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากกว่าคู่แข่งนั่นเองสำหรับดีไซน์นะครับแน่นอนว่าโดดเด่นมากๆครับ โดยการออกแบบจะเน้นให้มีความโฉบเฉี่ยวดุดันลื่นไหลให้เหมาะกับการเป็น sport scooter ระดับแนวหน้านะครับ ซึ่งจากภาพก็จะเห็นได้ว่าจุดเด่นของโมเดลนี้นะครับจะอยู่ที่ดีไซน์ของไฟหน้า แอล อี ดี ใหม่ ที่มาในรูปทรงตัว X นะครับ โดยจะมี Daytime Running Light อยู่ในตัวด้วยเลยนะครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยครับว่าตรงนี้นะครับหล่อจริงๆนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวหน้านะครับ ก็จะมีการย้ายตำแหน่งขึ้นมาให้อยู่ที่ด้านบนข้างๆชิวหน้าเลยครับ ดูสวยงามกลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของชิวนะครับก็มีการดีไซน์ใหม่นะครับ โดยสามารถกันลมได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็สามารถปรับระดับได้นะครับ และสุดท้ายนะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับก็มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ มีดีไซน์ใหม่เป็นตัว X อีกเช่นกันนะครับทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และไม่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ยังมีการปรับตัวรถให้มีการรองรับสรีระของตัวผู้ขับขี่ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้ขับขี่ได้สบายและควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ โดยทั้งนี้จะเป็นผลมาจากการปรับปรุงเบาะนั่ง ให้มีความเพรียวบางและสั้นลงนะครับ พร้อมกับแอบใส่ลูกเล่นความหรูหราด้วยการเดินตะเข็บด้วยด้ายสีทองลงไปคู่กับหนังเทียมนะครับ ซึ่งเบาะใหม่นี้นะครับจะทำให้ขาของคุณถึงพื้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของช่องเก็บของใต้เบาะก็จะยังคงใหญ่และสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้สองใบเช่นเดิมนะครับ ส่วนช่องเก็บของด้านหน้านะครับ หรือที่ทางค่ายบอกว่าเป็นช่องใส่ถุงมือนะครับ ก็ใช้วัสดุหนังเทียมหุ้มเพิ่มความหรูหราเช่นกันนะครับ ในส่วนของฟุตบอร์ดหรือที่วางเท้าเองก็จะมีเพจอลูมิเนียม Techmax มาให้ด้วยเลยนะครับ และในส่วนเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือการมีหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบสี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ซึ่งหน้าจอตรงนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นหน้าจอวัดรอบนะครับ ซึ่งจะแสดงผลข้อมูลอื่นๆอีกด้วยนะครับ และจะมีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สามจุดสอง นิ้วสำหรับแสดงผลความเร็วแบบดิจิทัลแยกอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งหน้าจอด้านล่างนะครับ จะมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เพื่อรับสายโทรออกและแจ้งเตือนข้อความหรืออีเมลนะครับ พร้อมกันนี้ยังมีระบบนำทางจาก Garmin ซึ่งในส่วนนี้นะครับ คิดว่าบ้านเราก็คงจะไม่ได้ใช้นะครับ อย่างไรก็ตามออปชั่นจอสีนี้จะมีในเฉพาะตัว Techmax เท่านั้นนะครับ ซึ่งทางยุโรปจะมีตัวธรรมดาจำหน่ายด้วย และจะมีรุ่น Standard จำหน่ายพร้อมกับรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เพื่อตอบโจทย์ใบขับขี่ระดับ เอ หนึ่ง หรือใบขับขี่ระดับเริ่มต้นอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้จะใช้บอดี้เดียวกันนะครับ แต่จะแตกต่างในส่วนของเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับ สำหรับส่วนอื่นๆก็จะยังคงเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ อาทิขุมพลังก็จะยังคงเป็นเครื่องยนต์ Blue Core แบบสูบเดี่ยวขนาด สามร้อย ซีซี เช่นเดิม โช้คหน้าแบบ telescopic โช้คหลังคู่นะครับ ระบบดิสเบรกเดี่ยวทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนขนาดล้อจะเป็น สิบห้า และ สิบสี่ นิ้วตามลำดับหน้าหลังเช่นเดิมนะครับ โดยสีสันที่จำหน่ายนะครับ โมเดล Techmax นะครับ ก็จะมี สอง สีด้วยกันจะเป็นสีเขียวเข้ม Dark Petrol และสีดำ Tech Black นะครับ ขณะที่โมเดล Standard ก็จะมีสีน้ำเงิน Icon Blue และสีเทา Sonic Grey นะครับ ทั้งนี้ราคาจำหน่ายครับ ทางเว็บไซต์จะยังไม่ได้ระบุไว้นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนการนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราก็คาดว่าจะต้องเป็นปีหน้าเลยนะครับ ใครชื่นชอบโฉมใหม่ก็รอซื้อกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Superbike Thailand นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Instagram นะครับ Twitter หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ